สวัสดีค่ะ ดิฉันปริศนาดำรงชีพ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ให้ทำหน้าที่พิธีกรในการดำเนินรายการค่ะ ซึ่งการดำเนินรายการในวันนี้นะคะ เป็นการนิเทศติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสองที่มีวิธีการปฏิบัติที่ดีในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 ค่ะ ในขณะนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 ก็ยังคงมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลาย ๆ สถานศึกษาได้ประกาศหยุดเรียนเพื่อจะรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับโรงเรียนนี้ที่นี่ที่ดิฉันมายืนอยู่ณตรงนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านสถานในอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ แม้ว่าหลายโรงเรียนจะปิดเรียนแล้วก็หยุดการเรียนการสอน ที่นี่ก็เช่นกันก็หยุดการเรียนการสอน แต่ไม่ได้หยุดการเรียนรู้ของนักเรียน ตรงที่โรงเรียนนี้มีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนในลักษณะของการผสมผสานหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on demand on hand นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ ทุกท่านคงจะอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าที่โรงเรียนบ้านสถานมีการดำเนินการอย่างไร ดิฉันจะพาไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอเอกรัตน์กันทเนศท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสถานค่ะ
ก็ในจังหวัดพะเยานะครับ ในสถานการณ์ช่วงเปิดภาคเรียนวันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ทางโรงเรียนก็ประสบปัญหานะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดนะครับในพื้นที่ก็จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้โรงเรียนนะครับต้อง ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์นะครับ ตามประกาศของจังหวัดพะเยานะครับ ก็ได้รับการประสานและการประกาศจากเขตพื้นที่ให้เลื่อนนะครับ จากการเปิดภาคเรียนเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนาอีกนะครับ เราเอาประสบการณ์ต่างๆนะครับ มาวิเคราะห์สังเคราะห์กันนะครับ จนได้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ประกอบด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on demand และ on hand ต้องขอบคุณทางครูผู้สอนนะครับ ที่มีความกระตือรือร้นนะครับ แล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจนะครับ ที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการเรียนการสอนของตนเองนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับครูและก็นักเรียนให้มากที่สุดนะครับ และก็จะต้องเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษา ซึ่งผมได้เน้นย้ำกับคณะครูตลอดว่า โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนการสอนหยุดไม่ได้ขอบคุณครับ
ทุกท่านคะ ณ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่ห้องนี้นะคะ ห้องอนุบาลสดใสนะคะ อยู่กับคุณครูปฐมวัยค่ะ คุณครูเบิร์ตนะคะ คุณครูพรศักดิ์บรรเทาทุกข์ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณครูได้เล่าให้ฟังค่ะว่าคุณครูมีวิธีการในการเตรียมตัวและเตรียมการยังไงในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ในท่ามกลางสถานการณ์นี้ ขอเชิญคุณครูเบิร์ตเลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของเรียนบ้านสถานนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้สอนในระดับชั้นประถมวัยนะครับ ซึ่งการสอนของเรียนของเราเนี่ยผมก็เลยใช้วิธีการจัดทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ให้กับเด็กในแต่ละกิจกรรมก็สำหรับการจัดทำนะครับเป็นคลิปวิดีโอของคุณครูเนี่ยคุณครูก็ใช้โปรแกรมนะครับในการทำก็คือผมจะใช้โปรแกรม Canva นะครับในการทำสไลด์ทำ วิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม Loom ในการอัดนะครับ อัดหน้าจอในการสอน
ณ ตอนนี้นะคะสอนอแบบมาอยู่ที่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านสถานค่ะ ที่นี่นะคะด้านหลังจะเห็นว่ามีกิจกรรมอยู่นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูบอกว่าคุณครูนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูส่งคลิปวิดีโอตรงนี้ไปให้กับนักเรียนที่บ้าน นักเรียนที่บ้านกำลังรับชมแล้วก็กำลัง dance อย่างนี้อยู่นะคะ chicken dance ตรงนี้ค่ะ ทางนี้คุณครูบอกว่าทุกๆวันค่ะ หลังจากที่นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันแล้ว คุณครูเริ่มกิจกรรมใหม่ คุณครูก็จะมีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนได้สนุกสนานนะคะ เพราะว่าภาคบ่ายอาจจะอาจจะเกิดการง่วง เพราะฉะนั้นพอมา relax มาผ่อนคลายรวมทั้งมีกิจกรรมที่สนุกสนานก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยตื่นตื่นตัวนะคะ และพร้อมที่จะเรียนรู้ในช่วงบ่ายต่อไปณตอนนี้นะคะสนก็พามาอีกชั้นหนึ่งจากที่เมื่อกี้เราไปปหนึ่งละนะคะ มาตอนนี้มาเป็นระดับมัธยมบ้าง เดี๋ยวจะให้คุณครูได้แนะนำชื่อนะคะ แล้วบอกว่าตัวเองสอนอะไรในชั้นมัธยมขอเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อนายพานุวัฒน์ สมฤทธิ์นะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ โรงเรียนบ้านสถาน ซึ่งปฏิบัติงานสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
อยากจะให้คุณครูอะค่ะเล่าให้ฟังว่าคุณครูจัดกิจกรรมแบบไหนสอนอะไรแล้วมี feedback ยังไงกลับมาบ้างกับ
ออนไลน์ของผมเนี่ยจะใช้ในโปรแกรม Zoom นะครับ Zoom Meeting ซึ่งจะเป็นการจัดการการสอนแบบสดเลยนะครับ ก็คือทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าสมมุติเราใช้แบบ demand เนี่ยเราจะไม่สามารถโต้ตอบกับนักเรียนได้ครับดังนั้นก็เลยใช้แบบออนไลน์นะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับ COVID-สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เราจัดการเรียนการสอนเนี่ยยากขึ้น ซึ่งแต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ทั้งครูและนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับการเรียนรูปแบบใหม่ ครูก็ได้เรียนรู้ในการเตรียมความพร้อมนะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.